ต้องรีบจัดการ ก่อนจะลุกลามไปกันใหญ่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร พบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคย หลังจากที่แม่อ้อยใช้พื้นที่ตรงนี้ ปลูกถั่วฝักยาวไปแล้ว รอบนี้แม่อ้อยก็ปลูกแตงกวานะคะ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มาดูแลเผลอแป๊บเดียว เริ่มมีแมลงเต่าแตงมาเล่นงาน สังเกตดูมีใบแหว่ง มีรอยกัดแทะ นี่ค่ะ กินกันอย่างอร็ดอร่อย เริ่มจากตัวสองตัว ตอนนี้มาเป็นหมู่คณะแล้ว และเริ่มมีมดไต่ตามต้น มีใบหงิกใบงอ บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ให้สันนิษฐานได้เลยว่ามีเพลี้ย เปิดดูที่ใต้ใบ นี่ใช่จริงๆค่ะ เต็มไปหมดเลย เราต้องรีบจัดการก่อนจะลุกลามไปกันใหญ่ แม่อ้อยใช้ น้ำมันพืช น้ำยาล้างจาน และน้ำส้มสายชูสองซอง เตรียมน้ำเปล่ามาสองลิตร ใส่น้ำส้มสายชูลงไป ต้องกรองก่อนนะคะ เพราะมีพริกอยู่ในถุงน้ำส้ม เดี๋ยวมันจะไปอุดตันกระบอกฉีด ใส่น้ำมันพืชหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อน คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน แล้วนำไปฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นให้ทั่วเน้นที่ใต้ใบด้วย ส่วนใบนี้เพลี้ยเต็มไปหมด แม่อ้อยเลือกที่จะเด็ดทิ้งไปดีกว่าค่ะ แมลงเต่าแตงโดนเข้าไป ก็จะมีอาการวิงเวียนจนหงายท้องเลยทีเดียว จากนั้นก็ฉีดฉีดถูๆที่ใต้ใบ ฉีดพ่นเสร็จแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็ฉีดล้างต้นแตงกวาด้วยน้ำเปล่า เพื่อชะล้างเพลี้ยที่ตายให้หลุดออกจากใบ ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน ควรฉีดพ่นในช่วงเย็น เพียงแค่นี้ก็จะทำให้เพลี้ยและแมลงเต่าแตงจะค่อยๆหายไป ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่อ้อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ